วันนี้นะครับผมจะให้พี่โน้ตนะครับมาสอนวิธีการทำจัดรากเลยครับพี่โน้ต
อ่า วิธีตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่เริ่มชำ
อ๋อนี่ครับนี่ปัก
อ่า
อันนี้กี่วันนะครับพี่โน้ตประมาณ
อันนี้เบ็ดเสร็จก็อยู่ที่เกือบสามเดือน
นี่นะครับ
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้เลย
อืมวันนี้เพิ่งจะลงไปเมื่อไม่กี่วันก่อน
อ๋อ
มีเราล้างรากแล้วเราก็มาปลูก
อูล้างรากไหมล้างรากเลย
ใช่แล้วเราก็มาปลูกอ่าแล้วก็ขึ้นมานี่เป็น step สอง
นี่ครับ ขึ้นมา step สอง
อ่าเขียงแล้วนี่ก็เป็นไม้ที่มีโครงสร้าง
อันนี้ก็คือแบบจัดรากแล้ว
ครับผมอันนี้ขึ้นกิ่งหนึ่งสองสามแล้ว
จะได้ โอ้จะได้อย่างนี้เลยนะครับ
อ่าครับผม
เดี๋ยววันนี้จะให้พี่โน้ตมาบอกทุกขั้นตอนเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่โน้ต นี่ครับวันนี้นะครับผมจะให้พี่โน้ตนะครับมาสอนวิธีการทำจัดรากเลยครับพี่โน้ต
อ่าวิธีตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่เริ่มชำ
ตั้งแต่เริ่มชำ
ชำอ่าอันนี้คือไม้ที่ชำอ่าแล้วก็ขึ้นมานี่เป็น step สอง
ขึ้นมา step สอง
อ่าเขียงแล้วนี่ก็เป็นไม้ที่มีโครงสร้าง
อันนี้ก็คือแบบจัดรากแล้ว
ครับผมอันนี้ขึ้นกิ่งหนึ่งสองสามแล้ว
จะได้ โอ้จะได้อย่างนี้เลยนะครับ
อ่าครับผม
เดี๋ยววันนี้จะให้พี่โน้ตมาบอกทุกขั้นตอนเลยนะครับ
เริ่มจากไม้ ตอนก่อนชำเนาะเราก็ตัดกิ่ง
ตอนชำนะครับไปดูต้นนะครับ
อ่า เราก็ตัดกิ่งนี่ตัดกิ่งที่ดูสมบูรณ์หน่อย
อันนี้ต้องบอกว่าโมกอะไรก็ได้เลยครับพี่โน้ต
อ่า ใช่ครับโมกโมกใช้ได้หมดเนาะแต่ว่า ถ้าทั่วไปเราก็จะเน้นหนูลาโมกเวียดนามโมกมาเลยอะไรอย่างนี้ใช่
อ๋อที่คนนิยมหน่อยเนาะ
ใช่แต่
ยัง
อ่าเดี๋ยวเราก็เราจะเลือกกิ่งที่ผิว กลางๆไม่แก่ไม่อ่อนอ่า
ผิวกลางๆไม่แก่อ๋ออย่างนี้ได้เลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ครับ
อย่างนี้ได้เลย
อ่าแล้วก็ตัด
ตัดไปเลยตัดเลยเหรอครับ
ตัดเลยตัดเลยแล้วก็มาแช่น้ำยาเร่งราก
อ๋อแช่เยื่องราก
ใช่ครับ
แช่เยื่องรากก็จะเป็นอย่างนี้เหรอครับพี่โน้ต
อ่าใช้ใช้ตัวนี้ก็ได้หรือว่าใช้อีกตัวหนึ่งอ่าเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปชำแล้วใส่ถุงอบ พอดีพอดี step นั้นพอดีผมผมล้าง
อ๋อ
แยกไม้ออกมาแล้ว
แยกไม้แล้ว
อ่า
อันนี้ก็อันนี้
อบเสร็จปุ๊บอ่าผมก็ใช้ในในในตอนที่ชำเราก็จะใช้เป็น
อบ
ทรายผสมกับขุยมะพร้าว อบ
ตอนชำเหรอครับ
ใช่ครับตอนชำ
ทราย
ใช่
ทรายหยาบทรายก่อสร้าง
ทรายหยาบอ่าร่อน แล้วก็ผสมกับขุยมะพร้าว
อ๋อ ขุยมะพร้าวเลย
อ่าใช่ครับปุ๊บ
แล้วก็ปัก
อ่าใช่ครับปักแล้วก็อบไว้ใส่ถุงอบ
อืม
อ่าใส่ถุงอบได้ประมาณ หนึ่งเดือนแล้วก็เราก็เปิดถุงออก
หนึ่งเดือน
อ่าเปิดถุงออกปั๊บแล้วเราก็เอาไม้มาพักไว้ในร่ม
พักไว้ในร่ม
อ่าประมาณสองเอ่ออีกหนึ่งเดือน ให้แดดรำไรไม่ใช่ร่มร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณแดดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แดดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าอันนี้ผมเอาไว้ในไม้ในในไม้ด่างในโรงไม้ด่าง
อืมก็มี
ครับผมใช่
โอ้
รากประมาณนี้
โอ้โหดีเลยครับพี่โน้ต
อ่านี่
ดูครับ อ๋อนี่คือจากการปักนะครับปักชำ
ใช่ใช่
อ๋อถ้าถ้าตอนกับชำเนี่ยไหนมันดีกันอุ้ยเอาออกงี้เลย
อืมวันนี้เพิ่งจะลงไปเมื่อไม่กี่วันก่อน
อ๋อ
มีเราล้างรากแล้วเราก็มาปลูก
อูล้างรากไหมล้างรากเลย
ใช่แล้วเราก็มาปลูก
นี่ครับ
แต่แต่นี้ผมปลูกก็ยังไม่ได้ลองรากเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอาไว้ปลูกอีกไว้สักประมาณอีกสามสองสามเดือนเราค่อยเอามาจัดรากซ้ำ
อ๋อให้รากแข็งแรงกว่านี้
ใช่
อันนี้เครื่องปลูกพี่โน้ตใช้อะไรครับเนี่ย
ผมใช้เป็นมะพร้าวสับละเอียดผสมใบก้ามปู
สมไปกับปลูกแค่นั้นเลย
ใช่ พอพอเสร็จปั๊บอันนี้ประมาณสามเดือน
อันนี้สามเดือน
ครับอ่าเราก็จะมาขึ้นเป็นวายหนัก
โอ้นะ
อ่า
นี่
มาเป็นอันนี้
มาเป็นตัวนี้
ครับ พอจากนั้นปุ๊บเราก็มาลงกระถางใหญ่
ลงกระถางใหญ่
อ่ากระถางใหญ่เสร็จแล้วก็คัดราก
นี่ครับนี่มาดู
อ่า
รากมันจะอย่างนี้เลยครับพี่โน้ต
ใช่
เส้นใหญ่ขึ้น
ใช่ใหญ่ขึ้น เนี่ยประมาณนี้
อันนี้เราก็จะเริ่มมาคัดเอาแล้วใช่ไหมครับว่าเส้นไหนเอาไม่เอา
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นก็
อ๋อ
รากก็เอาให้รอบอยู่ประมาณแปดเส้นที่ผมทำแปดถึงสิบเส้นพอ
แปดถึงสิบ
ใช่ครับเพราะว่าถ้ามันใหญ่มาก
พอ
มันก็จะเอ่อบีบ
อืม ขั้นตอนนี้แล้วแต่คนชอบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วแต่คนชอบเนี่ยถ้าถ้าอีกทีก็จะเป็นไซส์ชอบอย่างนี้บางท่านชอบ
นี่ครับ
ละเอียดยิบยิบอย่างนี้ก็ได้
แบบนี้ก็ได้
อ่าแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะต้องคัดรากออกอีก
อันนี้แหละครับ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ได้เอาทั้งหมด
ใช่ใช่
เพราะโตขึ้นมันจะเบียดกันเหรอครับหรือว่ายังไง
ใช่ครับ ตัวนี้มันจะเป็นไม้ตอนนั้นจะใช้กิ่งใหญ่ตอนอ่าแต่ตอนหลังผมมาเป็นใช้เป็นกิ่งเล็ก
อืม อ๋อทั้งคือจะตอนจะชำก็ได้
ๆอ่าใช่อันนี้อันนี้เป็นไม้เอ่อลืมบอกอันนี้เป็นไม้ตอน
อันนี้ตอน
ใช่ส่วนอันนี้เป็นไม้ชำ
ไม้ชำอู้ก็รากก็ดีไม่แพ้กันนะครับ
ครับ ครับผมแต่อาจจะได้ไม่ไม่ร้อยเปอร์ ร้อยกิ่งอาจจะได้แค่ประมาณยี่สิบสามสิบกิ่งนะครับ
อืม
อันนี้เราก็ ถือว่ามันมันไม่เสียของนะเราตัดกิ่งทิ้งอะไรเงี้ยใช่ครับ
ครับ ดีกว่าทิ้งนะ นี่ครับก็
ประมาณ
พอเราจัดรากเสร็จปุ๊บมันก็จะได้
อ่า มาใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นอย่างนี้นะครับโอ้โหรากดีมากนะ
อ่า
ดูครับอันนี้ก็จะมาคัดอีกรอบ
อ่าเดี๋ยวเราจะคัด
อ๋อ
นี้แล้วก็จะเขียงละ ถ้าถ้าถ้าเล่นปุ๊บอ่าเราก็จะเขียงเลย
เขียง ถ้าเล่นเล่นขนาดไหนครับพี่โน้ตโมกนี่
คือตอนตอนหลังผมจะมาทำเป็นไม้ไซส์ประมาณเนี้ยครับพอพอจบ พอจบมันก็ลำต้นเขาจะอ้วนประมาณใหญ่กว่าขวดเอ็มนะ
อ๋อ
เป็นตัวนี้ทดแต่ทดปั๊บ
ต้นตัวนี้ ทดปุ๊บ
อ่าเดี๋ยวก็จะแตกกิ่งขึ้นมา
ครับ
เราก็จะมาเลี้ยง
อ๋อ นี่แล้วก็มันจะมันก็จะได้อย่างนี้เลย
ใช่ใช่
แล้วก็มาทำกิ่งเอา
อ่าครับ
ทดต่ำทดสูงก็แล้วแต่เราใช่ไหมครับ
แล้วแล้วแต่เราชอบครับอ่าอย่างนี้เหมือนตัวนี้ก็ได้อ่า
นี่ตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือแบบที่จัดรากได้
อ่า
สวยมากเลยนะพี่โน้ต
ครับผมอ่าแล้วเราก็วางกิ่งเอา
อ๋อ
อ่ากิ่งหนึ่งกิ่งสอง
โอ้โหโมกไซส์จิ๋วอย่างนี้อายุเยอะยังครับพี่โน้ต
ต้นนี้น่าจะอยู่ประมาณห้า สี่ห้าปีประมาณนั้น
ห้าโอ้ ดูครับรากดีมากเลยนะรากรอบเลยพี่โน้ต
บางท่านเลี้ยงสมบูรณ์สมบูรณ์เลี้ยงแป๊บเดียวก็ก็ก็ได้กิ่งครบแล้วแต่ผมเลี้ยงผมเพิ่งจะมาศึกษาเริ่มศึกษาโมกประมาณสามปี
อ๋อ
อ่าครับผมสองปีสามปีนี้เอง
ดูครับโอ้โหรากรอบนี่นะครับ การทำรากมัน คือทำก็ทำให้ดีไปเลยนะพี่โน้ต
ใช่ครับถ้าถ้าเล่น
คือเสียเวลา เสียเวลานิดนึง
เสียเสียเวลาทั้งทีอ่าเลี้ยงให้ดีไปเลย
อ๋อ
จะดีกว่า
นี่ครับก็
แนะนำอย่างนี้เลย
พี่โน้ตก็ทำไว้เยอะนะครับรอบที่แล้วก็เห็นเป็นร้อยต้นนะครับพี่โน้ต
อ่า อันนั้นอันนั้นชุดนั้นอยู่ด้านข้างครับเดี๋ยวไปดูด้านข้างอันนี้ชุดนี้
นี่ครับ
ชุดนี้คือไม้ชำที่เพิ่งเอามาปลูกยังไม่ได้คัดราก
อ๋อ
อ่า
นี่ครับ
อ่าต้นนั้นอันนั้นอันต้นนั้นน่าจะคัดแล้ว
ดู อันนี้อ๋อนี่ครับใส่
เป็นไม้เก่า
ตะกร้าอย่างนี้ไว้เลยพวกนี้ก็ชำไซส์ใหญ่ขึ้นมา
ใช่อันนี้ ใช่ครับ
อ๋อ
นี่ก็
ไซส์ใหญ่ก็ติดเหมือนกัน
ติดครับ
นี่ครับเยอะเลย
ใช่อันนี้จะลองอันนี้ลองทดลองดูใช้ตะกร้าปลูก
อ๋อเผื่อมันจะเร็วอย่างนี้ครับพี่โน้ต
อ่าชุดหนึ่งตะกร้าแล้วเดี๋ยวชุดด้านนู้นเดี๋ยวเราไปดูด้านในนู้นชุดนู้นจะเป็นกระถางไอ้กระมัง
อ๋อ
ชุดนี้จะจัดรากหมดแล้ว
นี่ครับมาดูอันนี้เป็นโรงเรือนอนุบาลนะครับพี่โน้ต
ด้านใน อ่า ครับอันนี้ปิดไว้กัน
โอ
หมาน้อย้เข้า
โหเยอะมาก พวกนี้จัดรากแล้วครับพี่โน้ต
จัดแล้วครับ
จัดแล้ว
ครับผม
หนูลาเหรอครับนี่
ใช่หนูลา แล้วก็มีมาเลนิดหน่อย
โอ้โห อ๋อดูครับเยอะมากเลย มีแค่ตรงนี้นะข้างในอีกก็มีใช่ไหม
ใช่ครับข้างในข้างในอีกชุดหนึ่ง
อ๋อนี่จัดรากไว้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ดูครับ
อ่าเราจะใช้เป็นถ้าจะเห็นขาวๆเราจะใช้เป็นโฟมรอง
ใช้โฟมเหรอครับพี่โน้ต
อ่าใช่
อ๋อใช้โฟมรองแล้วก็ จัดเลยอันนั้น
ใช่ครับอ่าจะเป็นชุดนี้ อ่าจะเป็นดูตรงนี้แบบชุดนี้ก็จะเป็นนี่อ่าเห็นไหม
อ๋อ นี่ครับ โอ
ครับผมตั้วนี้
ราก
อ่าแล้วก็ตัวนี้
โมกหนูลาทำรากนะครับ
อ่า
ดู
แต่ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งหรอกก็หัดทำไปเรื่อยๆเนี่ยครับ
อันนี้ต้องบอกว่าพี่โน้ตเพิ่งหัดทำนะครับก็ไม่หัดนะสามปีแล้ว
ใช่ เออเพิ่งเพิ่งจะมาเริ่มจัดรากครับ
อืมเพิ่งจะทำเองว่ากันเถอะแต่ก่อนก็อาจจะมีซื้อมาบ้าง
อืม ใช่ใช่ใช่แต่ก่อน ซื้อซื้อครับ
ตอนนี้ก็เริ่มทำวัตถุดิบเองนะครับเริ่มจับจุดได้ก็เริ่ม
อ๋อเดี๋ยว
เริ่มทำเองนะมันก็จะ ประหยัดไปได้เยอะนะพี่โน้ต
จะดู ใช่เยอะมาก
แล้วพวกนี้อนาคตจะมีแบ่งไหมครับพี่โน้ต
มีครับปีหน้าเลยครับปีหน้าเดี๋ยวจะแบ่งใช่
ปีหน้า
อันนู้น
อ๋อพวกนี้ปีหน้ามันจะได้ไซส์ไหนพี่โน้ต
ปีหน้าน่าจะได้ไซส์นิ้วโป้งนะ
นิ้วโป้ง
หรืออาจจะขวด
นิ้ว
เอ็ม
นิ้วโป้งนี้ก็เริ่มเห็นอู้ขวดเอ็มใหญ่นะ
ใช่
ก็จะเห็นสันรากนะ
ใช่ครับ
เนี่ยครับ ดูราก
เห็นไหม
พวกนี้มัน
เขียว
ไอ้ถ้าอ่อนๆนี้มันบิดได้ไหมพี่โน้ต
ใช่ครับใช่
อ๋อต้องจัดต้องจัดไซส์นี้ใช่ไหมครับถึงจะ โอเคนี่
ใช่ครับ
นี่นะโอ้เอาลวดล็อกไว้นี่ครับ
ใช่ใช่
อืม
นี่เดี๋ยวก็จะเอาออกแดดละ
ซึ่งที่มันยาวๆนี้ต่อไปเราก็ต้องทดเข้าไปอีกอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่โน้ต
ใช่ครับ ใช่ใช่
โอ้ดูครับอาณาจักร เยอะเลยนะครับ นี่ครับก็เอามาเป็นตัวอย่างนะครับว่าการ ชำการปักชำเนี่ยมันก็ทำได้ดีเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นโซนปักชำนะครับพี่โน้ต
ใช่ครับ
นี่ครับก็ชำไว้อย่างนี้เลย
อ๋อ
โอ้ อนาคตก็อาจจะ
อ่าอ่าอันนี้เป็น
มีรากสวยๆนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะเป็นมาเล
โอ้ อ๋อได้หมดเลยโมกมาเลโมกเวียดนาม
อ่า ใช่ ครับ
โมกหนูลาโมกลาโมกพวง
อ่า อ่า ใช่อันนั้นตอนอันนี้ก็อันนี้ตอนอันนี้ชำใช่
อันนี้กี่ตอนอ๋อ
ก็มีบางส่วนก็ตอนอ่าแล้วก็มีเนี่ยชุดที่เราทำไว้
ไหนครับพี่โน้ตนี่
อ่าอ่านั่น
นี่ครับอย่างนี้
นี่ก็เริ่มเขียง
นี่ก็เริ่มเฮ้ยอันนี้อะไรครับพี่โน้ตสวยจัง
<laughs> แหนแดง
แหนแดงโอ้แหนแดงเอามาไว้อย่างนี้ก็ได้เหรอ
คือคือว่าที่จริงเราก็ตากไว้แหละแล้วเหมือนกับว่าบางบางส่วนที่
อ๋อ
เหี่ยวบางส่วนก็ไม่เหี่ยวสักพักเขาก็เลยกลายเป็น
<laughs> อ๋อ
แบบนี้
นี่ครับเยอะอันนี้เยอะนะครับโมกพี่โน้ตทำไว้
นี่ก็อันนี้ช้ำเหมือนกัน
นี่ อันนี้ก็เนี่ยครับอันนี้ก็จากกิ่งชำนะ
แต่รากมันจะพันๆ ใช่
โอ้ โอ้เล่นจิ๋วได้เลยนะครับพี่โน้ต
ใช่ครับ แต่รากเขารากเขามันก็สวยแต่ก็โอเคแหละ
อืมก็ทำนี่ได้นะทรงลีลา
พอได้ ใช่ครับ
โอเคครับอันนี้ก็ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับที่อยากทำนะสำหรับ ไม่อยากตัดกิ่งทิ้งก็ตัดมาชำก็
ครับผมใช่ใช่
สร้างวัตถุดิบ
อ่าอันไหนรอดก็ปลูก
ก็ ปลูกอันไหนตายก็ทิ้งแค่นั้นนะครับโอเคขอบคุณพี่โน้ตนะครับที่ให้ความรู้ขอบคุณครับ
ตายก็ทิ้งใช่จบใช่ครับ โอเคครับผม ครับผม